ค่ะชื่อทิติรั์เปลี่ยนเพิ่มพูนนะคะคือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขันสามตําบลกุคคตอำเภอนาลูกกาจังหวัดปทุมธานีพี่ติอายุเท่าไหร่แล้วคะ60แล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะคือมันถึงวัยเนาะปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนค่ะและที่สําคัญคือเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อกเริ่มมีอากานกมีอาการนิ้วล็อกค่ะ เป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ยนิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุดค่ะถ <elly>? ึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ยค่ะการที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้างค่ะแล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะปวดปวดบางทีปวด,ปวด,ปวดร้องไห้อ่ะต้องเรียกลูกมาช่วย,ช,วยช่วยง้างอ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้ไม่ได้อ๋อต้องให้ลูกมาช่วยง้าง,ลาง,างแล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้เจ็บร้องไห้เลยแบบ เมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะเรายังว่าแม่แบบแม่เวอร์อ่ะเป็นเองเลยรู้เลยเป็นเป็นเองเลยรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเสียใจเสียใจที่เคยว่าคุณแม่ไว้โอเคนะคะก็ทีนี้อย่างนี้ค่ะแล้วทาไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบุญคะคุณนัชชาลีเนี่ยแนะนําค่ะเขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กรองสิเราเป็นคนที่แบบ ก็ยอะไรมันจะดีแล้วก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กินค่ะแล้วนีมน้มัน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 ปวดมากอะค่ะ <'C ha' S 2> มันมันเป็นมันเป็นค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ <'C ha' S 2> เขาบอกว่าพิจิกินเลยค่ะกินลองกินดู <'A' S 2> ลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วลหลังจากทานไปเป็นยังไงคะทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอ่ะหายไปตอนไหนไม่รู้อ่ะหายไปตอนไหนไม่รู้ลองแรกเป็นยังไงอะสองสแรกก็ฉีกซสองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกนะคะ ชงกับน้ำอะไรชงกับน้าเย็นชงกับชงน้าเย็นค่ะก็บอกชงกับน้ําเย็นแล้วก็แล้วก็ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันฟูมันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะเนาะกลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สักองวันสามวันอ่ะการที่เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ยอาการกบแก๊บมันมันหายไปมันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ขับรถได้นานขึ้นขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่แหละค่ะนิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทําไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันมันเวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวดอมันไม่ก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวดมันไม่ปวดแล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะพี่ทานไปสองกล่องสองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้วค่ะเพียงแค่สองกล่องวิเียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะ แล้วคิดว่าขอบคุณขอบคุณดีบูญขอบคุณดีบูลแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบูลมากๆเลยใช่ไหมคะมีอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนําเขายังไงอะคะพี่คือพี่ติ๊กเองอะนะคะก็อยากแนะนําเพื่อนๆให้ให้ลองพิสูจน์ให้ลองพิสูจน์นะบอกไปก็อาจจะไม่เชื่อเรายังไงคือเราก็ต้องทานเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเองซึ่ง ตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ผลมันได้ผลจริงๆตรงจุดนี้ค่ะเนาะโอเคค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลชนิดผงนะคะแล้วเห็นผลนะคะกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วร็อกนะคะทานเพียงแค่สองส,สองกล่องเท่านั้นเองนะคะก็รู้สึก อาการนิ้วล็อกเนี่ยหายไปนะคะส่วนข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะที่เคยมีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยทานเพียงแค่สองสาวันแรกก็ดีขึ้นมากๆแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะมาชมพิติ๊กนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูด้วยนะคะดูกันเลยว่าเราทานกันจริงๆพิติกทานจริงๆนะคะอันนี้คือถ้าสังเกตดูกล่องเราจะเป็นซีลอยู่นะคะแล้วก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะนะคะอันนี้ค่ะ โอเคแกะออกมานะคะด้านในก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าซองนะคะแล้วก็ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะนะคะน้ำประมาณแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะน้ำก็จะออกสีเหลืองๆคงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะหอมหอมหอมค่ะละลายน้ำง่ายค่ะแล้วก็ทานง่ายนะคะอ่าหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะอร่อยนะคะแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะสําหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะข้อเสื่อมนะคะอาการนิ้วล็อกเนาะอาการปวดหลังนะคะปวดคอบาดไหล่นะคะกระดูกทับเส้นนะคะทานดีบูลได้เลยค่ะ